ฐานะที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลาย ฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการเหล่านี้มีอยู่6ประการเหล่าไหนเล่า6ประการคือ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระศาสดา ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระธรรม ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในพระสงฆ์ ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจอยู่อย่างไม่มีความเคารพยำเกรงในสิกขา ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจมาสู่อนาคมนียวัตถุคือวัตถุที่ไม่ควรเข้าหา ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิไม่อาจยังภพที่8ให้เกิดขึ้น ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลฐานะที่ไม่อาจเป็นไปได้6ประการ